สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจรถมือ 2 ที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่าน กลับมาพบกับผมอีกครั้งครับเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สาขา1เสรีไทย 68 มีนบุรีกรุงเทพครับคลังรถมือ 2 ที่ใหญ่สุดในย่านนี้นะมีรถมือ 2 ให้พี่ๆเลือกชมเลือกใช้นะครับคัดเกรด A มาให้แล้วนะเลือกชมเลือกใช้ได้เลยที่เพชรยนต์ 400กว่าคันนะครับแล้วก็วัน 2 วันนี้เนาะมี Altis ครับมี Camry ครับมี C-HR ครับเข้ามาใหม่นะครับที่ฝ่าย service นะครับประมาณผมว่ามีเกือบ 20 คันนะครับใครสนใจ Altis ครับสนใจ Camry นะไม่ว่าจะเป็น 1.6G นะครับ 1.8 Hybrid นะ 1.8 Hybrid นี่จอดอยู่ 3 คัน มีไมล์40,000 มีไมล์70,000นะครับมีไมล์แสนกว่าๆแบบคันนี้และราคาดีด้วยแค่ 500,000 กว่าๆนะครับเผื่อใครสนใจนะ Altis ตัว Hybrid High ท็อปสุดนะครับ Hybrid มีวางเรียง 3 คันนะแล้วก็ Camry Hybrid ครับมีทั้ง 2.5 Hybrid นะครับแล้วก็ 2.5 Hybrid Premium รวมถึง 2.0G 2.5 Sport นะครับและ Altis 1.6G มีให้เลือกชมเลือกใช้เนี่ยจอดอยู่ตรงเนี้ยที่ฝ่าย service มีเกือบ 20 คัน เดี๋ยวจะพาให้ดูทุกคันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะฮะก่อนที่น้องบอยเขาจะถ่ายคลิปเดี่ยวนะผมขอถ่ายคันนี้ก่อนนะถ่ายผ่านๆนะครับเผื่อใครสนใจครับ Camry ครับ 2.5 นะครับเป็นไฮบริดนะประหยัดน้ำมันครับประมาณ 23 โลลิตรครับคุณได้เก๋งใหญ่ประหยัดน้ำมัน และเป็นรถหน่วยงานครับประวัติศูนย์เนาะมือเดียว สีบลอนด์ครับไฮบริดสีบลอนด์นะทั้งบริษัทเลยเหลือคันเดียวนะครับจริงๆมันไม่ใช่คำว่าเหลือนะเพราะมันเพิ่งเข้ามาเพิ่งเข้ามาไม่กี่วันเองนะครับสำหรับสีบลอนด์นะ 2.5 ไฮบริดครับป้ายแดง1.6 ล้านกว่าๆตอนนี้ประมาณ 859,000 นะไม่ 100,000 กับอีก 8,000 เองนะครับแบตเตอรี่รับประกันอีกประมาณ 5 ปีนะครับแล้วก็5 ปี 6 ปีประมาณนี้แล้วก็มีซันรูฟแล้วนะเผื่อใครสนใจครับ Camry สีบลอนด์นะแบบนี้ใช้งานต่อคุ้มค่าครับนะฟังก์ชันครบนะคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนสักประมาณ 14,000เผื่อใครอยากได้นะฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 14,000 ได้ไฮบริดครับได้สีบลอนด์นะครับแล้วก็ดอกเบี้ยนะเริ่มต้นนะครับเพียงแค่ 2.39% สำหรับผ่อน 4 ปี ถ้า 5 ปี 2.69 ครับ 6 ปี 3.69 7 ปี 4.49 นะฟรีดาวน์ได้อยู่แล้วนะราคาประเมินไฟแนนซ์อยู่ประมาณ 900,000 แต่เราขายแค่ 859 นะครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน มาเดี๋ยวผมพาพี่ๆมารับชมโซนนี้ โซนนี้นะมี Altis นะครับเข้ามาหลายคันเลยนะก่อนที่เราจะไปดู Camry กันต่อนะขอแทรกดู Altis ก่อนนะครับดูคันนี้ก่อน 376 ครับคันนี้ไมล์70,000 นะสีขาวนะสีขาวมุกครับ 1.8 Hybrid High ท็อปสุดของรุ่นครับสีขาวมุกรถสวยครับทะเบียนก็สวยทะเบียนไม่ได้เอาคืนนะให้ทะเบียนนี้ไปเลยนะครับคันนี้ไมล์70,000นะแล้วก็ราคาอยู่ที่ 639,000 เป็นปี 19 ผลิตไปปีจด 20 แบตเตอรี่รับประกันอีกประมาณ 5 ปีนะครับได้สีขาวมุกครับ top option นะต้องบอกงี้ครับ สำหรับตัว Hybrid High อ่ะมันเป็นตัวท็อปสุดป้ายแดงมัน1.1 ล้านเนาะฟังก์ชันมาเลยครบครับก็จะมีไฟหน้านะ LED โปรเจคเตอร์แบบปรับระดับนะครับแล้วก็มีในส่วนของ ไฟตัดหมอกให้แล้วนะครับล้อแม็ก17นะกระจกหน้าครับเป็นกระจกที่มีเซ็นเซอร์นะเวลาฝนตกปุ๊บเขาปัดเองเลยนะเขาปัดน้ำฝนเองให้เราตั้ง auto ได้นะครับแล้วก็ภายในนะมีเขาเรียกว่ากล้องถอยจอ touch screen นะครับมีจอที่มันมี navi ให้แล้วแล้วมันประหยัดน้ำมันครับ23 โลลิตรเพื่อใครอยากได้นะเก๋งที่อึดๆถึกๆทนๆครับและโฉมนี้ช่วงล่างนุ่มครับเป็นแบบปีกนกคู่ double wishbone นะเบาะไฟฟ้าคู่หน้าครับมี Air Nano E Airbag 7 ใบผมบอกเลยครับคันนี้ฟังก์ชันครบนะมี cruise control ครับมีแจ้งเตือนออกนอกเลนนะมีแจ้งเตือนนะชะลอการชนหน้านะครับผมบอกเลยคุ้มนะเผื่อใครอยากได้นะสำหรับ แคม อัลติสนะมีแอร์หลังแล้วเบาะหลังพับได้ด้วยนะคันนี้ครับ 639,000 639นะฟรีดาวน์นะผ่อนอยู่ประมาณ 10,700 บาทนะ 10,700 บาทจบเลยนะสำหรับสีขาวมุกนะเราได้เป็น Hybrid High ท็อปสุดของรุ่นแบบนี้ใครสนใจคันนี้ครับทักเข้ามา 0659513374 Line @pek152 มาดูคันต่อไปคันต่อไปขอแนะนำเป็นคันนี้ครับ เป็น Altis เนาะ 1.8 Hybrid High เหมือนกันนะครับนะเหมือนกันนะเพิ่งเข้ามาใหม่เหมือนกันนะแต่คันนี้ไมล์เยอะนิดนึงตะกี้ไมล์ 79,000 ใช่ไหมเจอคันนี้ครับเพิ่งเข้ามาจอดเมื่อวานเลยยังไม่ล้างนะครับคันนี้ไมล์จะอยู่ประมาณ 160,000ป่ะนะครับเดี๋ยวขอเช็คก่อน คันนี้เลขไมล์ประมาณ 160,000 นะครับไมล์ 160,000แต่ราคาดีนะ 569,000 569นะครับไมล์ 160,000ครับปี 19.20 เหมือนกัน Hybrid High นะครับอันนี้ได้ยางปี 24 ด้วยนะยางมิชลินปี 24 ผมบอกเลยคุ้มนะครับแล้วก็ราคาดีนะแค่ 569,000 คันนี้ฟรีดาวน์ครับผ่อน 9,400 ย้ำนะฟรีดาวน์ผ่อน 9,400 บาทนะใครไม่ซีเรียสเรื่องไมล์เพราะว่าตัวไฮบริดเขาซื้อมาใช้อยู่แล้วเนาะนะครับบางทีมันก็มีไมล์เยอะบ้างแต่อันนี้คุณได้เป็นตัวท็อปครับ top option นะครับสำหรับ Hybrid High แค่ 569,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 9,400 ได้สีบลอนด์ครับ top option ฟังก์ชันครบนะครับพวกนี้เป็นรถหน่วยงานครับประวัติศูนย์เนาะนะครับเข้ามาใหม่แบบนี้นะเขาเพิ่งเข้ามายังไม่ล้างเลยอ่ะคุณดูแต่สภาพเขาดีนะ เบาะแน่นๆตึงๆนะครับเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านี่มีใบประวัติศูนย์ห้อยอยู่นะครับเผื่อใครสนใจนะ Hybrid High สักคันนะผมว่าคันนี้คุณได้ไปคุณไม่ผิดหวังอ่ะนี่นะครับเบาะสะอาดนะนี่คือเข้าใหม่นะยังไม่ล้างนะครับคัดเกรด A ครับของเราเนาะจะมีบริษัทชิคครับมาตรวจรถให้215 จุดนะครับ ก็ body ภายนอกครับห้องโดยสารภายใน ระบบไฟฟ้าครับเครื่องยนต์และเกียร์และที่สำคัญคือโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมเขาตรวจครับแล้วก็ประเมินให้นะเป็น แจ้งเป็น QR code เลยนะครับลูกค้าสามารถเช็คผ่าน QR code ได้เดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้นะครับจองคันไหนเดี๋ยวผมตรวจให้นะใครสนใจก็จัดได้จัดนะคันนี้ราคาดี 569,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 9,400 นะครับ 0659513374 Hybrid High นะครับมีมาให้พี่ๆเลือกชมเลือกใช้แบบนี้สีขาวมุกครับสีบรอนซ์แบบนี้นะครับอย่าพลาดกันตอนไม่มีนี่ก็หายไปนานแล้วนะสำหรับพวกตัว High อ่ะนี่นะครับมี cruise control ครับมีแจ้งเตือนชนหน้าครับมีแจ้งเตือนออกนอกเลนเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะไมล์160,000นะคันนี้ไมล์160,000ปี19ปลายปีจด20 569,000 ผ่อนแค่ 9,400 บาทครับมาดูคันต่อไปคันนี้ทะเบียน384นะคันนี้จะไมล์น้อยหน่อย เป็นสีบรอนซ์นะ 19.20 เหมือนกันแต่คันนี้ราคามัน649เลยนะราคาจะขยับมา 80,000 นะปีเดียวกันขยับ 80,000 นะครับไมล์160,000ไมล์40,000ประมาณ 48,000 นะครับก็ถ้าเป็นผมเนาะผมว่าจริงๆตัวไมล์แสนกว่ามันก็ยังได้อยู่เนาะเฉลี่ยใช้งานปีละสัก 30,000 เดือนละ 2,000 กว่าโลถามว่าเยอะไหมมันก็ไม่ได้เยอะเนาะผมเคยเป็นเซลล์วิ่งงานต่างจังหวัดนะครับอันนั้นนี่วิ่งที 5,000 โลอ่ะนะอันนี้ก็น้อยกว่าครึ่งหนึ่งนะถามว่าเยอะไหมก็ระดับหนึ่งแต่ไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่ถ้าใครอยากได้ไมล์น้อยๆไมล์40,000คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับ649นะครับ Hybrid High เหมือนกันคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 1,900 บาทตลอดสัญญานะเบอร์ใครสนใจ Hybrid High นะตัวท็อปแล้วไมล์น้อยคันนี้นะครับอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีสำหรับพี่ๆแน่นอนมาดูคันต่อไปขออนุญาตพาดูคันนี้ครับ เป็นตัว 1.6G นะครับสีออก เทาดำนะครับสีเทาดำคันนี้นะครับผมบอกเลยนานๆมาทีนะครับคันที่แล้วเนี่ยมาเนี่ยผมถ่ายคลิปโพสต์วันเดียวลูกค้าจองแล้วคันที่แล้วไมล์100,000ใช่ไหม คันนี้ไมล์120,000นะครับแต่ถูกกว่า10,000 บาทผมว่ามันก็สมเหตุสมผลเนาะ ไมล์เยอะกว่า20,000 โลถูกกว่า10,000 บาทนะครับแล้วได้สีเทาดำแบบนี้รถหน่วยงานประวัติศูนย์ปี 19 เหมือนกันทะเบียน 7104 นะสีเทาดำสวยๆแบบนี้นะครับ 489,000 นะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 8,300 ตลอดสัญญานะฟรีดาวน์นะขอเครดิตดีสกอร์ A สกอร์ B นะครับคุณจัดคันนี้ได้เลยผ่อนแค่ 8,300 นี่ภายใน นะสภาพโอเคอยู่นะพวกนี้รถหน่วยงานครับประวัติศูนย์ไมล์120,000ไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับไมล์แค่120,000นะเผื่อใครสนใจครับตัว 1.6 นะครับโฉมนี้ก็ช่วงล่างเป็นปีกนกคู่เนาะ double wishbone นะครับเป็นแบบแยกอิสระแล้วนะครับดังนั้นความนุ่มนะเวลาเราขับแรงสั่นสะเทือนในตัวรถมันน้อยลง ใครสนใจนะ New Altis ครับที่มันเป็น 1.6G อ่ะนะเราก็ได้เป็นสีเทาดำแบบนี้สภาพกริปอันนี้คือแรกรับนะรถเพิ่งเข้ามาจอดเมื่อวานยังไม่ล้างนะครับเพิ่งเข้ามาจอดเมื่อวาน5โมงอ่ะ 3-4 คันอ่ะนะครับพวกเนี่ยไอตัว Hybrid High ตะเกียนะครับแล้วก็คันเนี้ยเพิ่งเข้ามานะครับแล้วเดี๋ยวมี สีบลอนด์ด้วยนะครับเผื่อใครสนใจนะคันนี้ผมว่าคุณได้ไปไม่ผิดหวังครับได้สีเทาดำสภาพดีเดี๋ยวจะถ่ายรีวิวเดี่ยวๆให้ดูด้วยนะครับคันนี้ไม่ถ่ายไม่ได้นะครับลูกค้า request เยอะนะสนใจทักมาครับ 0659513374 Line ID PEK 152 มาครับดูคันต่อไปนี่คันนี้นะลูกค้าผมเพิ่งอนุมัตินะครับรอรับอยู่นะครับลูกค้ารอรับรถอยู่อ่ะรับวันที่รู้สึก17นะครับอ่ะคันนี้ครับ907เฮ้ยทะเบียนสวยนะคันนี้นะครับ 1.6G นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่เดี๋ยวผมขอเช็ค 1.6G ทะเบียนสวยคันนี้ทะเบียน907นะคันนี้ไม้80,000นะไม้80,000 499,000เพิ่งเข้ามาใหม่ครับ New Altis 1.6G นะครับรถหน่วยงานมือเดียวปลอดศูนย์ครับไม้80,000 โลนะครับ499,000นะคันนี้ฟรีดาวครับผ่อนอยู่ 8,500ฟรีดาวผ่อน 8,500ครับรถสวยน่าใช้เพิ่งเข้ามาจอดเพิ่งเข้ามาใหม่อ่ะนะเผื่อใครสนใจคันนี้ไม้หลักหมื่นมีแบบนี้นะครับตะกี้วันนี้เราดูไม้40,000ไม้70,000ไม้80,000นะครับประมาณนี้แล้วคันนี้ไม้160,000ครับแต่ราคาดีนะ479,000 479ฟรีดาวก็จะผ่อนอยู่คันนี้เป็น 1.6G ครับปี 19.20 479 ผ่อนอยู่ 8,000 นะได้สีขาวแบบนี้นะเครื่อง 1,600 นะครับทะเบียน 8233 นะเบอร์ใครสนใจนะไม้ค้ากันนะครับไม้40,000ไม้70,000ไม้80,000ไม้160,000อะไรแบบเนี้ยมีนะที่เพชรยนต์นะครับไม่ได้แบบเอาแต่ไม้เยอะมาแล้วก็ไม่ได้เอาแต่ไม้น้อยมาเพราะว่าเราซื้อเราก็ต้องคลากันนะไม้เยอะหน่อยมันราคาก็จะถูกแบบคันเนี้ยผมว่าคุ้มนะสภาพมันกริปมากเลยคุณนะครับแล้วคุณได้ตัว Hybrid High อ่ะนะที่ราคา rate มันเท่าเนี้ยนะเอาไปใช้งานต่อคุ้มค่าคุ้มราคาพี่ๆแน่นอนนะครับเบอร์ใครสนใจรุ่นไหนคันไหนทักมาได้ไปเดี๋ยวผมพาไปดู 2.5 สปอร์ตนะเพิ่งเข้ามาใหม่ก่อนเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาดู Camry ล้วนๆเลยนะ Camry มีจอดอยู่อีก5คันนะครับดูคันนี้ก่อนคันนี้ไมล์130,000ครับปี21ปลายปีจด22นะครับผลิต21นะครับจดทะเบียนปี22ต้นปีนะคันนี้ 2.5 สปอร์ตไมล์130,000นะป้ายแดงออกมาเกือบ1.5 ล้านนะครับสีขาวมุกนะคันนี้ตอนนี้แค่790,000คันนี้ 899,000อ่ะเกือบพูดผิดนะครับคันนี้899ผ่อนสัก 14,000 15,000ประมาณเนี้ยนะครับ 2.5 สปอร์ตเข้าใหม่ครับไมล์130,000ปี21ปลายปีจด22 899นะครับเผื่อใครสนใจทักมาได้ครับ 065-951-3374 ครับไปเดี๋ยวผมพาพี่ๆนะไปรับชมนะครับสำหรับ Camry มีจอดอยู่ตรงนี้ข้างหน้านะอีกประมาณ 3-4 คันเดี๋ยวพาไปดูให้หมดนะครับใครสนใจรถมือ2รุ่นไหนคันไหนคุณทักมาได้นะติดต่อหาผมได้โดยตรงเป็กผู้จัดการฝ่ายขาย 065-951-3374 Line @pek152 มีแอดนำหน้านะครับมาคันนี้ก่อนเลย Hybrid Premium นะครับตัวท็อปสุดนะครับปีรู้สึก21นะคันนี้ ปี21ครับไมล์120,000นะครับตัวท็อปสุด 2.5 Hybrid Premium ทะเบียน 6961 นะครับฟังก์ชันมันจะครบเลยนะครับมีเขาเรียกว่าตัว control เนาะสำหรับเบาะหลังอะนะปรับเบาะไฟฟ้าข้างหลังได้มีแอร์เป่าลมหลังคู่หน้านะครับมีซันรูฟฟังก์ชันครบป้ายแดง1.8 ล้านตอนนี้ 939,000 ใช่ไหมเดี๋ยวขอดูก่อน 939 ใช่ไมล์120,000ปี 21 ครับ ปียังใหม่อยู่เลย แบตเตอรี่ยังรับประกันอีกนู่นอ่ะ7ปีนะท่วมๆล้นๆ ใครได้ไปผมบอกเลยคุณคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนสำหรับเป็นสีออกเทาน้ำตาลนะครับไฮบริดท็อปสุดครับไฮบริดพรีเมียม <coughs> คันต่อไป คันนี้ครับ 2866 นะ 2866 รู้สึกคันนี้สีดำนะครับ ตัวไฮบริดน้ำไมล์ประมาณ130,000นะคันนี้นะครับ ราคาจะอยู่อันนี้ปี 19 นะ ไมล์ประมาณ130,000นะครับราคาโอเคอะนะผ่อนอยู่ 13,000กว่า ผ่อน 13,000กว่านะครับคันนี้ฟรีดาวจะผ่อน 13,000กว่าราคาของเขาจะอยู่ที่ 839ใช่นะ839 ผ่อน 13,700 อะไรประมาณนี้นะครับเผื่อใครสนใจนะ ทะเบียน 2866 ครับไฮบริดนะครับ 2.5 ไฮบริดนะซันรูฟมีแล้วนะครับ สีดำรถสวยน่าใช้นะเป็นรถผู้บริหารนะครับ หมดสัญญาประวัติศูนย์นะใครสนใจคันนี้จัดได้จัดนะครับ ติดต่อเข้ามา 0659513374 มาครับคันต่อไปเบนซ์ GLA นะครับ GLA คันนี้ปี 16 ครับ ไมล์180,000 589,000 จัดไฟแนนซ์ได้ด้วย จัดไฟแนนซ์กับทิสโก้นะรถสวยสภาพดีครับนะเผื่อใครสนใจเบนซ์นะครับ เรามีนะมาดูตรงนี้ครับ มีCRV ไหม CRV คันนี้ 799 หรือ 899 ปี 22เนี่ยขอดูก่อน น่าจะ 899 799 เฮ้ย โอเค 799 ครับ 2.4 S นะปี 22 ไมล์120,000 799,000 สีออกเทาน้ำตาลนะคันนี้ไมล์ประมาณ120,000นะไมล์120,000นะครับ ปี 22 799,000นะครับยังใหม่อยู่เลยอ่ะรถแค่ประมาณ 2 ปีกว่านะครับได้ CRV เท่ๆแบบนี้ไปดูท้ายหน่อยนะผมชอบเขานะ CRV โฉมเนี่ยท้ายสวยครับ แล้วก็สีเนี่ยหายากนะ เป็นสีออกเทาเนาะนะเป็นสีออกเทาแบบอมน้ำเงินนิดๆนะครับนี่ท้ายสวยนะไฟท้าย Light Guide นะครับเป็นตัวเหมือนตัว L ลงมาแบบนี้นะครับใครอยากได้ CRV คันนี้คุ้มนะ เครื่อง 2.4 นะครับอ่ะมาดูคันนี้ คันนี้ผมว่าราคาเขาดีนะ 739,000 ปี 20 นะครับ ไมล์107,000นะเป็นตัวท็อปสุดครับ 1.8 Hybrid Premium Safety นะมีกล้อง 360 องศา มี rack หลังคานะครับล้อแม็กลายเท่ๆแบบนี้นะภายในก็มีกล้องถอยจอสกรีนให้ครบฟังก์ชันครบเลยอ่ะป้ายแดง1.2 ล้านนะ ตอนนี้ 739,000 ปี 20 ไมล์107,000นะไมล์ก็ไม่ได้เยอะไปไม่น้อยไปอ่ะกำลังดีนะเผื่อใครสนใจนะครับสำหรับคอสคันนี้มีอ่ะแล้วก็คันนี้659,000 ปี 21 ไมล์แสนไมล์102,000นะ1.8 สปอร์ตนะครับเบนซินล้วนเผื่อใครสนใจเบนซินล้วนก็มีนะประมาณนี้เนาะเผื่อใครสนใจนะครับรถมือ 2 ทุกรุ่นนะครับ ติดต่อเข้ามาทักหาผมได้โดยตรง 0659513374 Line @pek152 ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับ จะได้ไม่พลาดนะ อัปเดตรถสวยแบบนี้ที่เพจยนต์ วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ